สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักนะคะ คุณครูขออนุญาตถอดแมส เจอหน้าคุณครูแล้วเรามาเรียนวิชา ถูกต้องค่ะภาษาไทยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนในบทเรียนเราก็ทบทวนการท่องนะคะ มีสองบทบทแรกก็คือ สระไอไม้ม้วนใช่ไหมคะ20 คำ อีกบทหนึ่งก็รักเมืองไทยนะคะ การท่องนะคะรอเรือต้องกระดกลิ้นด้วยนะลูกนะคะภาษาไทยนะคะต้องพูดให้ถูกท่องให้ถูกนะคะ บางคนเนี่ย ไม่ได้ชีตอันนี้ไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในหนังสือภาษาไทยของเด็กๆนี่แหละ นะคะ คุณครูกลัว เพราะมาเรียนทุกวันใช่ไหมคะสลับวันกันคุณครูกลัวแบกหนังสือหนักคุณครูก็ดึงมาจากในหนังสือนี่ไงนะคะ บทแรกนี่ก็คือหน้า73นะคะ บทไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน20 คำแล้วก็อีกบทหนึ่ง ก็รักเมืองไทย หน้า253นะคะ คุณครูต้องขอโทษผู้ปกครองที่มารับนะคะเพราะคุณครูเนี่ยจัดงานพี่ชายเสียนะคะ ไม่เป็นไร มีอยู่ในหนังสือหมดแล้วนะคะ เด็กๆได้ไปหมดแล้วอันนี้เรามาหัดท่องกันดีไหม ท่องพร้อมคุณครูนะคะ รอเรือกระดกลิ้นด้วยนะลูก เปิดได้ยังหนังสือภาษาไทยหน้า73พร้อมแล้วนะคะท่องเลยนะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20 ม้วนจำจงดี ทันคุณครูไหมคะลองอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่องเลยผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดี เป็นไงคะบทนี้สั้นๆนะคะแต่วรรคหนึ่งจะมีหลายคำ เปิดไปหน้า235 53นะคะก็คือตรงนี้จะมีรูปธงชาติไทยด้วยเล็กๆนะคะ บทรักเมืองไทยนะคะ เด็กๆเจอยัง พยายามหาอะไรคั่นไว้นะคะมันจะได้เปิดได้ง่ายเพราะเรียนออนไลน์ทุกชั่วโมงคุณครูจะทวนการท่องทั้งสองบทนี้นะคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้ว ท่องพร้อมคุณครูเลยนะคะรอเรืออย่าลืมกระดกลิ้นนะคะบทนี้จะมีรอเรือเยอะมากเลย ท่องเลยนะคะ คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรลงเป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชาสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล เป็นไงคะอันนี้ดูบทมันยาวแต่วรรคหนึ่งเนี่ยจะมีแค่4คำนะคะ น้อยวรรคนั้นที่จะมี5คำลองอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่องเลยนะ คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล เป็นไงคะ ท่องพร้อมครูไหม บางคนยังท่องไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆอ่านไปท่องไปนะคะ ก็จะคล่องเองนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูแบบฝึกหัดที่เราจะต้องลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวเปิดมาปั๊บคุณครูติดดาวให้สวยเลย เขียนสวยๆนะคะ ดูบนกระดานเลยนะคะ วันพุธต้องเริ่มตั้งแต่วันที่เลยนะคะ วันพุธที่ 12 มกราคม พศ 2565 ครั้งที่นักเรียนดูในสมุดของนักเรียนนะคะ ห้อง 1 กับห้อง 3 จะมีสมุดอยู่แล้ว ส่วนห้อง 2 คุณครูจันไม่ได้ให้ไป ไม่เป็นไร ไม่ต้องมารับที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนยังมีเด็กๆยังมีสมุดอยู่ใช่ไหมคะ เอาเล่มเล็กเล่มบางนะคะ เขียน อันนี้เป็นแบบหัดให้จับคู่คำคล้องจองกัน คล้องจองก็มีคล้องจองอะไรบ้างล่ะคล้องจองสระเหมือนกันบางทีคล้องจอง มาตราตัวสะกดใช่ไหมคะ จะมีสองอย่างเนี้ยนะคะ อันนี้เด็กๆชอบมากเลย ใช่ไหม เพราะทำในห้องนะ เด็กๆบอกว่าหนูชอบจับคู่จังเลย อันนี้ มันก็ต้องมีสลับบ้างใช่ไหมคะบางชั่วโมงจับคู่บางชั่วโมงเราก็เขียนแต่งประโยคอะไรเงี้ยนะคะ เพราะคุณครูจะทบทวนบทต่างๆที่มันออกสอบ อันนี้เป็นแนวทางมันไม่ใช่ข้อสอบนะคะ แต่เป็นแนวทางที่ให้เด็กรู้จัก คิดพิจารณานะคะ ข้อสอบครั้งนี้เราสอบ ในโรงเรียนทุกคนนะคะ มา คนที่ได้ไม่เรียนทางออนไลน์ก็ต้องมาสอบนะลูกนะคะ เพราะ บางวิชาจะมีเขียนด้วยนะ ตอนนี้เรามาลงมือกันเลย อ่านรู้จักคำก่อนนะคะ อ่านตามคุณครูอ่านนำนะคะ พายุ แกงจืด ตุ๊กตา ปลาหมึก กลิ่นฉุนกลิ่นฉุนเช่นน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเราอย่าดมเชียวเพราะมันเป็นไอระเหยเข้ามานะคะเดี๋ยวทำให้เยื่อจมูกเสียหายต่อไปของใช้ ส้มโอ อ่านได้ไหมคะต่อไปฝั่งนี้นะคะ ดื่มน้ำ นาฬิกา ทุเรียน กุนเชียง ใต้ถุน โยเย ดึกแล้ว เตรียมดินสอสีเลยค่ะคุณครูบอกแล้วถ้าเราจะดูง่ายๆนะคะเราขีดเส้นโยงเส้นหนึ่งจะใช้ดินสอสี สีหนึ่งนะคะพร้อมยังเอ่ย ดูซิพายุ พายุนี่ วรรณยุกต์อะไรเอ่ย สระอุนะคะสระอุจับคู่กับอะไร ทุเรียนถูกต้องเลยเด็กบางคนเห็นแล้วนะคะเตรียมดินสอสีเลยเอาไม้ทัดทาบนะลูก ห้ามใช้มือนะ ไม่สวยเส้นจะได้สวยๆนี่ นะคะ และตรงหัวใจนี่เราระบายสีหน่อยก็ได้จะได้รู้ว่านี่ถูกต้องเลยสีของเขานี่นะคะ เป็นคนอื่นไปไม่ได้แล้ว เปลี่ยนสีลูกเปลี่ยนสี นี่ครูเปลี่ยนสีแล้วต่อไปคำที่สองแกงจืด สระอันนี้สระอะไรคะ สระอือ คู่กับ ดื่มน้ำถูกต้องเลยค่ะเอาไม้ทัดทาบเลยสระอือสองขีดนะคะ แล้วก็ระบายสีด้วยระบายสีด้วย นี่ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสี ตุ๊กตา สระอะไร สระอา จะคู่กับอะไรคะ ถูกต้องบางคนตอบถูกนะคะนาฬิกานี่เห็นนะเอาไม้ทัดทาบเลย แล้วก็ขีดเส้น ระบายสีหัวใจหน่อยนึง ทำให้สวยนะ เดี๋ยวคุณครูติดดาวทองให้ เด็กๆชอบมากเลยดาวทองใช่ไหม ต่อไปเปลี่ยนสีค่ะเปลี่ยนสี ปลาหมึกอันนี้สะกดด้วยสระอะไรคะ สระอึนี่อึ จะคู่กับอะไรดี สุดท้ายเลยดึกแล้วเห็นไหมคะสระอึเหมือนกันเห็นนะคะเอาไม้ทัดวางแล้วก็ขีดโยง อย่าให้ไม้ทัดเลื่อนนะ แล้วเราก็ระบายสีหัวใจ งานของเราสวยยัง สวยแล้วนะคะ นี่ ส่วนที่เหลือ3ข้อ ให้เด็กๆทำเองทำได้ไหมคะทำได้นะคะโดยสังเกตวรรณยุกต์หรือ ตัวสระนะคะ อันนี้จะไม่มีตัวสะกดเท่าไหร่มีอยู่ตัวหนึ่ง มีตัวสะกดมาตราอยู่ตัวเดียว นะคะ3ข้อเด็กๆลองทำเองทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะแล้วก็ระบายสีหัวใจให้สวยๆนะคะเรียบร้อยเงี้ยเขียนสวยแบบคุณครู มาปั๊บตรวจให้ดาวเลยทันที คุณครูนี่ไปสอยดาวบนฟ้ามาให้เด็กๆเยอะแยะเลยนะคะอันนั้นคลิปนี้ เรื่องคำคล้องจองคุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ